น้องเกดกำลังติดสติกเกอร์ขั้นตอนสุดท้าย
เมื่อกี้มันไม่ตรงครับต้องเอาตรงๆครับถือแต่เท่ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา ต่อ LEGO กันนะคะ นั่งกับแม่นั่งกับแม่นั่งกับแม่ตรงนี้นั่งกับแม่ตรงนี้ดีกว่าอ่ะ
หนูขอลองถ่ายคลิปมั้งนะ
เดี๋ยว แม่กดไว้แล้วเอามาดูพี่ก้อนมาช่วยแม่ต่อเร็ว
โอเค
เอาพี่ก้อนมา
รอผมก่อนแป๊บ
มันถ่ายเองได้
รอผมก่อนแป๊บนะครับ
มาพี่ก้อนมา พี่ก้อนดูเร็ว
มาแล้วครับผมมาแล้วครับ
นี่นะคะในกล่องก็จะมีแบบนี้
เอาไว้ว้าว
ก็มีสติกเกอร์แล้วก็มีแบบให้เราดูแต่ท่าทางจะยากมาก เดี๋ยวเรามาต่อดูกันนะ มา
ผมมาต่อคนก่อน
ช่วยกัน
ผมมาต่อคนก่อนนะครับ ส่วนเกตจะต่ออันที่หนึ่งก่อนนะครับเกตต่ออะไร
ไม่อยากต่อคน อยากต่อ
คนที่ประกอบไม่เป็นแล้วครับ
ให้น้องต่อ
อ๋ออยากประกอบเฮ้ยนี่เกตของคน
น้องเกณฑ์บังแม่แม่จะต่อให้ยังไงอ่ะน้องเกณฑ์ยืนตรงนี้
นี่หัว
อ่ะเหยียบปากทางนู้นหน่อยเดี๋ยวแม่เลือกก่อน
โอ้ยหนูจะออกกับกล้องอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยหนูจะออกกับกล้องอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก่อน ไม่เดี๋ยว
โอ้ยหนูน่ะออกกับกล้องอยู่แล้วเนี่ย
ตัวโต
เดี๋ยวแม่จะบอกให้ว่าพี่เกิลต้องจะให้พี่เกิลต่อตัวไหน
อะไร ตัวต่ออะไร
พี่เกิลต่ออันนี้ไหมอันที่สาม
โอ้โห ต่อก็ต่อไป
นี่ตัวคนต่ออย่างนี้เกตเตอร์คนต้องต่ออย่างนี้
แม่ขอต่ออันที่หนึ่งก่อนเถอะ
ฮะ
หนูขอต่ออันที่สามก็ได้แม่จะบอกให้หนูต่อเลย
เดี๋ยวแม่จะเลือกอุปกรณ์ให้นี่ไงว่ามันต้องใช้อันไหนต่อ
อันที่สาม
ก็ดูแล้วเลือกอุปกรณ์ไปก่อน
อันที่สามต้องใช้
เดี๋ยวนะ เราแยกชิ้นส่วนก่อนดีกว่าโอ้ยอะไรร่วงไปแล้วเกณฑ์
อันนี้ กับอันนี้
อะไรมันร่วงไปแล้วอะ
ครบสอง
นิดอะ
นะ
ครบสอง
เอาปีกไปก่อนปีก
ไม่นะ
สอง
แข่งก็ยากยาก มันแตกต่อเลยยากก็ยากนะแขนอ่ะ
มันประกอบเราเจ๊จะประกอบมันประกอบหรอก
ไม่รู้เหมือนกันกระเด้งไปไหนแล้วไม่รู้อะ
ใช้อันนี้อีก เคี้ยวต่อเคี้ยว โอ้ยแม่หนูไม่รู้เร็ว
แม่ว่ามันไม่ครบอ่ะมันน่าจะต้องไม่ได้ซื้อแค่กล่องเดียวมันน่าจะต้องซื้อหลายกล่อง
มันไหนอะเต้นมือไหนอะเต้นอะ เต้นอะ
แค่นี้มันจะต่อได้ยังไง
หัวตัวนี้
นะ
หัวตัวนี้
หัวอยู่นี่แล้วหางอยู่ไหน
มันตัวไหนเลยวะ
อยู่ไหนอ่ะฮะ
ตัวไหนอะ
เอ้ยอย่าสิแม่แย่งเร็ว
อันนี้ส่วนของดาบเหรอ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะฮะ
อันนี้ส่วนดาบ
ประกอบอยู่เลยเนี่ยหนูประกอบอยู่เนี่ย หนูประกอบอันที่3เสร็จนี้นะคะแม่ เกณฑ์เอาของพี่แล้วเหรอ
อันนั้นของเกตเตอ
นี่ของด้านหลัง
ร์
เฮ้ยอันนี้เอานี่สินี่
งง ใส่
ไม่ว่าอันเนี้ยมัน
แบบนี้
อยากยาก
เออ
ยากเกินไป
ตั้งด้านหลัง
มันคืออันนี้อันเดียวเนี่ย อันเนี้ยมันคือแค่ชิ้นนี้เนี่ย
คลิปยินดีด้วยนะ
ต่อได้ไงน้องไม่เอานั้นมาให้
เหลือเวลา7 นาที
มาเร็วๆ ติดสติกเกอร์ขั้นตอนสุดท้าย
นี้มันไม่ตรงครับต้องเอาตรงๆครับถือแต่เท่ครับ เนี่ยแหละแค่นั้นแหละง่ายๆกลับมาที่บ้านแล้ว เกือบเป็นลม
ติดหมดหรือยังครับสติกเกอร์
ยังไม่หมดครับผมแค่2 ชิ้นครับ
งั้นต้องติดให้หมดไหมครับหรือติดแค่นี้พอ
ผมคิดก่อนนะว่ามันแตะตรงไหน มันต้องเป็นอันนี้นะครับ ถึง อันนี้ไม่ต้องครับต้องเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้ครับ
โอเคงั้น
พอก่อนครับ
พอแค่นี้ครับอย่างนั้นโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ